สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว AK 47 ของยี่ห้อ จินกง ตัวไลท์คือพันท้ายพับได้ แล้วก็ติด dot e o t e ในกล่องแถมในเปิดกล่องมาเจออะไรบ้างก็ไม่มี dot e o t e นะไม่มีตัวเสริมให้ติดนะเปิดกล่องมีกระสุน ทดสอบให้ แล้วก็มี ตัวปั่นลูก แล้วก็มีตัวแทงลูกเวลาลูกติด ตรง ปลายกระบอก เดี๋ยวเราจะมายิงกันเลยดีกว่า ลูกใช้ 2.0 กรัม 2.0 กรัม ใช้ยี่ห้อ Golden Ball แบตเตอรี่ ลิโพ ไฟเบอร์อะไรเนี่ยไม่รู้ชื่อแบตไม่ค่อยเก่ง โอเค เดี๋ยวมายิงกันเลย ในระยะแค่นี้พอ ลูกหมด ก็ เราจะมาดูการยิงนะครับว่ายิงไหม โหทำไมยิงแค่ไม่กี่นัดทำไมเป้าเล็กขนาดนี้ ก็ไอตรงกลางนี้ไม่นับนอกไอตรงวงเนี้ยนับไม่หมดว่าผมยิง โดนหัวนัดหนึ่งโหเละหมดเลย ครับ ก็ กลุ่มกระสุนพอใช้ได้เลยนะครับ ก็อันนี้เป็นเป้าหา อันนี้ผมไม่ได้ซื้อมานะเป้า ก็มีขายแหละ แต่อันนี้ทำเองนะครับ มันแพงเลยทำเป้าแบบนี้ ยิงเข้าไปแล้วลูกมันจะไม่กระเด็นนะครับ มาดูตัวปืนกันดีกว่า โอเค ปืนเนี่ย เราเนี่ย คือ ถอดไอ้นี่ออก คือไม่มีแบตลิโพ เอ้ยไม่ใช่แบตลิโพ แบตของ AK ต้องใช้แบตลิโพ ถ้าใช้แบตลิโพมันจะ ติดอะไรไม่ได้เลยเนี่ย เห็นไหม เห็นหรือเปล่า นะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ว่ากดไลค์ด้วยนะ กดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปผม เราได้ปืน bb gun อะไรมาใหม่จะรีวิวให้ดู ครับ ก็บายครับ